สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ SP Max Tire วันนี้ลูกค้า Toyota Vios เข้ามาเสริมความหล่อให้กับรถนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าลูกค้า เสริมความหล่อด้วยอะไรค่ะ ค่ะ แล้วก็นี่ก็เป็นแม็กและยางที่ทางร้านแนะนำให้ลูกค้านะคะ ทางร้านแนะนำเป็นแม็กของ RE30 นะคะ ตัวนี้ความกว้างของเราอยู่ที่ 7 นิ้วนะคะ ลูกค้า offset อยู่ที่ 35 มาพร้อมยางโตโยต้ารุ่น Proxes TR1 นะคะ ลูกค้าไซส์ 195/55 R15 นะคะ ยางตัวนี้เป็นยางแบรนด์ญี่ปุ่นค่ะ ลูกค้ามีรับประกันบาดบวมแตกให้ลูกค้า 60 วันแลกเคลมเส้นใหม่ได้เลยนะคะ ทางร้านมีบริการหลังการขายให้ลูกค้านะคะสลับยางส่งล้อฟรีทุก 10,000 โล ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร 02-459-4626 หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะ ฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ร้านของเราตั้งอยู่ที่ถนนราชพฤกษ์ค่ะลูกค้าติดกับห้างเดอะคริสตัลนะคะแวะเข้ามาชมแม็กชมยางได้นะคะลูกค้า ออฟเซ็ตอยู่ที่ 35 นะคะ ความกว้างอยู่ที่ 7 นิ้ว Toyota Vios ที่เข้ามาเปลี่ยนแม็กยางกับทางร้านนะคะ ทางร้านแนะนำเป็นยางโตโยไทยรุ่น TR1 นะคะ ไซส์ 195/55 R15 นะคะ ลูกค้า ยางตัวนี้เป็นยางแบรนด์ญี่ปุ่นมีรับประกันบัตรบวมแตกให้ลูกค้า 60 วันเคลมเส้นใหม่ได้ฟรีนะคะ มาพร้อมแม็ก RE30 นะคะ ลูกค้าตัวนี้แม็กความกว้างของแม็กอยู่ที่ 7 นิ้ว ออฟเซ็ตอยู่ที่ 35 นะคะ ลูกค้า ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร 02-459-4626 หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการร้าน SP Max Tire สวัสดีค่ะ